ครับก็สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนเนาะครับเนาะเออมื้อนี้อยู่กับช่องยายสานะครับพาเพลิน เออมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศครับทุ่งนาเออยามหลี่ยามไซครับ บังเอิญว่าฝนตกครับ สองสามมื้อมานี่อ่า อ่าจังใดกะหากชอบใจเด้อครับเด้อกะฝากกดติดตามกดแจ้งเตือนให้เด้อครับเด้อกดแชร์ให้เด้อจะขอบคุณมากครับอ่าเชิญรับชมกันได้เลยครับผม
จมนะ
จมดอก เอามาจมมาจมแล้วปาน
ที่จังเจ ที่ในหันจมนี่บ่เฮาเขามาอวย
เอาหนามันก็
เบิ่งลงเบิ่งดูเพิ่นสิ
อันนี้กกไม้ครับพ่อใหญ่แดงเพิ่นจะไปปลูกเพิ่นว่า มันมีกกอิหยังแน่นี่
ก็เขียดก็ก็ขาย
อ่า กกเขียบนะหรือกกน้อยนา เออกับหัวสิงไข่ตะไคร้
ก็ขายซ้ายลง
อุ้ยจับ
แล้วก็ไม้ประดับ
โอ้ปุ๋ยคืออะไร
อ่ามีพร้อมปุ๋ยน้ำบ่ซั่น
อาสิเอาโลหนึ่งเขาสิว่าว่ามันหน่อยพวกไม่เอาสองโล
เออ ปุ๋ยสองโล เอามาใส่ให้มันงามครับ
ใจต้นไม้
กกลำหยอกกกลำไยแล้วล่ะ มันนี่สิแป้วปลาคนว่า ปลาลีฮะ
ไปเอาปลาแล้วกู
อ่าแล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศพร้อมกันครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นป่ายางนะฮะเขาปลูกยางเยอะมากอ่าเหมือนคลิปที่แล้วนะฮะ อ่าท่านจะเห็นอยู่ ต้นไฟนะฮะ ต้นใบเหย้า
ไม่ขาย ต้นขายง่าย
อ่าอยู่ตัวอยู่เฮือนนั่นแหละตัวมึงขาด
กับต้นน้อยนานะครับ อ้วน เออไม่ใช่ซา <laughs> เออ หาประบาดนี่
หาพระ
ไป ไปเบิ่งด้าน บรรยากาศครับพี่น้อง วันนี้อากาศดีครับพี่น้อง เออ แดดสว่างไสวบรรยากาศร่มเย็นนิดนึง พร้อมป่าเขา
พอมันออกคือเก่าอยู่
ตามยายสาลงไปเบิ่งนะพี่น้อง เออเราเก็บสากเก็บผอ
โอ้ อ่อน บีบทิมบางหัน จ้ะนี่หนักบัดนี้ โอ้ เดี๋ยวโจกแห้งอีดี
ฝนตกแห้งครับพี่น้องอืม น้ำขังอยู่พุ่น สองสามวันที่ผ่านมาฮะ อืม
มองอยู่เลย มองอยู่เลย
อ่านี่แกเตรียมก่อไฟครับมันนี่หาฟืนมาเออ นี่แหละฮะ เซาะเอาขี้ตกนะไปดังไฟนะฮะไปก่อไฟ
ติดไฟก่อไฟ
อืม
ที่กระบองกระเปียกนะ เป็นตาไดตาดี
ที่กระบองมันเปียกฮะนิดนึงเนอะ เออเพราะว่าฝนตกครับเมื่อวานนี้ฝนตกแรงมากนะ น้ำท่วมเต็มหน้าอยู่ครับเต็มไหหน้าอยู่
อืม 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 โอเค
เอาได้ปลาเข็งครับพี่น้องเอาปลาลียงว่านอยู่ว่าสันว่า
เดี๋ยวจังไปเบิ่งของใหม่เห็นที่บ้าน
เออปวด
เดี๋ยวหาพืชโคนมาใส่หลายๆให้มันเป็นทาน
ถุง ปลาเข็งปลาดุก นี่มาดูปลาลีฮะเออ
โอ้มันพออยู่มันสูงอย่างนี้
โอ้
ปลาดาวแยงเขียวเฮ็ดไว้ไอ้สัน
โอ้บัด
เอ้ย
พี่น้องเอ้ยบัด
ออกแม่
มาเด้อมากินอูปลาซิวน้ำกันเด้อบาดนี่ มาคักเถอะน้อบาดนี่
นี่อู้ พี่น้อง
อืม
ไปคักบาทเนี่ยห้าขวง
โอ้ย
โอ้ยเนี่ย
จังเฮ้ย
กูนะ เต้นอยู่ดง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 เนี่ยบาด
เดี๋ยวจำมันได้ไหม
อ่าดิบอยแม่
บ่ได้ผูกไว้หลายผูกนะ
โอ้บาดนี้ถ้ามามานคักแค่บาดนี้เหรอ
เอายับเข้ามา
โอ้ยหลายเกิน
มานมานมานอย่าเผาอย่าเผา
เดี๋ยวหาขึ้น
เดี๋ยว ห่วยมัน ทุบบ่ได้บางทีเด้ บ่ได้เลี้ยงเลยเด้ ห่วย
ทุบบ่ได้เอ้า โอ้
เดี๋ยว
อ่ะอ่ะอ่ะ
เต็มตรงเต็มตรง
เอออ้าวบาดนี้คักบาดนี้ผู้หน้าบาดนี้
หักบ่มัน
บุ้ย คักหลายพี่น้องเลยผู้น่ะโอ้
ว่ามันบ่มีปลา
อ่าเดี๋ยวดู
เออ ปฏิโทบาดนี้คัก
โอนเมษาถือไปเรียบร้อยแล้วครับผม เออ คักอีหลีครับพี่น้อง ได้หลายคักกว่าท่าน ก็เป็นปลาหมวดปลาเข็งปลาซิ่วหน่อย เออ เอา
ผู้น่ะ
กูนะ
โอ้โอ
กูนะครับพี่น้อง
้
โอ้
มาได้คักจะนอบาทนี่ ปลาดุกก็มีได้บาทนี่
ปลาดุกปลาเข็งปลาคอ
อืม
อืม
ผลออกมา
โอ้ปลาดุกก็มีบาทนี่คัก
หมู่ว่านยังได้สองถ้วยมื้อนี้ได้สี่ห้า
นะ
เออ
ถ้วยพุ่นแหละ เมื่อวานเพิ่นเอาในโต่งนี่แต่ตะเค็งนั่นแหละตัวเพิ่น
คือผ้าใส่เขา
อืม
เอาแต่คู่มาก็ได้
บอก
เออ
กูนะครับเราเห็ดเป็น หมองตรงไว้สั่น อืม
โอ้
เดี๋ยวไปจังได๋กระดูกหน่อยบ่ฮะ
เออ
แต่ทั้งปลาดุกปลาเข็งเข้า
อ่าเข้าก็มี
ได้เครื่องเท่าตัวน่ะโอ
กับคอกระปูว่าไป้ เออ
ปล่อยเท่าลงน้ำของเก่าป่ะนะ อืมกระปูนี่จี้ แสบนะกระปูนี่จี้ โอ้ อืม
คุณครับพี่น้องมีหมวดปลาคอไปยังนี่โอ้ยลอยเต็มอยู่บาดนี่ เออ มันลอยไปลงห่วยน้ำครับนี่ ตายลงไป
ข้างนอกก็มีบาง
ข้างนอกก็มีครับพี่น้องโอ้ย
โอ้ยฝนตกแห้งฟ้าลงดี โอ้ยจะมันมวนหลาย
คือฝนมันตกแห้งครับพี่น้องสองสามมื้อมานี่
มวนมวนมวนแล้ว
มันก็เลยอืมปลามันก็ลงรีหลายฮะ
โอ้ โอ้ยมันต้องปล่อยเนาะ
เออมันล่น
โน่นนั่นกะทิโลก
อุ้ยหลาย
อืม
แม่ครับ ต้องมือเลยจ้ะ
ว่าไงเดี๋ยวมาปลูกเขาลงมาโทษอีกที
เยอะอีหลีอะพี่น้อง
โอ้
ทันลง โอ้หลูกกระป๋อใช่ไหม
อืม
โตปลาเค็งปลาขาวเพี้ย
โอ้โห โอ้
โอ้ หลายครับพี่น้องเอ้ย
มาหลายแถวบ้านนี้
เอ้ย
คักคักคักปานนี้ โอ้
ปวด
หลาย
เต้นดองดองแดงๆอยู่บาดเออ หลายครับ
นี่
โอ้พันได พันหนึ่ง
โอ้ข้างหน้า
อ่า
บ่หลายโหข้างเฮา
อืม
โอ้
บ่หลายแต่ก็หลายคือเก่าหั่นล่ะพวก
ได้เทิงกับ
อืม
ปูบานคัก
ทั้งกระปอกกระปูครับอืม
นี่นะ
ทั้งเข้าปลาสอกปลาซิวกุ้งหอยปูปลาหน้าน้ำ หลาย เจ็บ
อ่าเรียบร้อย
นี่แหละครับชีวิตบ้านนา มีปงมีปลาอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ฮะ
โอ้ยของเห่าที่ลายแห้ง
หลายเนาะ
ปลาเยอะมากนะท่านผู้ชม
ขอโทษผมว่ะ
ตอนนี้ครับพ่อกินละฮะเอาไปปล่อยน้ำเลยก็มี เพราะว่า มันก็มีต้นหน่อยๆแน่ๆน้ำอยู่ อืมเพิ่นสิตัดเอาใบกล้วยครับไปหมกว่าซั่น
มกปลาซิวกิน
ไปหมกปลาซิว
เออหมกปลาซิวกินแซ่บๆใส่ผักกะแยะหอม
อืม
ๆย่างเยอะเลยนะคะ
กะละมัง เต็มครึ่งกะละมังทั้ง หน่อยหนึ่ง
พูด
ปลาคอปลาเข็ง
ว่าแม่นสิเผาเที่ยง
เอียนปลาโลดปลาไหล
ว่าไปปอกระปู เฮ้ยมาเบิ่งบังคับกับปลาแสครับไปเบิ่งกับแม่นอีหลี
ใส่ชูรสใส่เกลือเข้าไปครับ
ใส่เกลือเข้าไปบัดนี้
เออเอา
สุดท้ายคืออ้ายเจ็บ สุดท้ายคืออ้ายเจ็บ
เออ
บ่เจ็บมื้อนี้กินจี้ปลาเผานำกัน
เออ เปื่อยเปื่อยไฟแดง
สุดท้ายคืออ้ายเจ็บ
เออ
เพลงเพลงที่มักในใจ หากคำว่าฮักของเฮาเขียนด้วยกระดาษถ้าน้องทำขาดอ้ายคงบ่เจ็บปานใด แต่คำว่าฮักอ้ายเขียนลงบนใจอ้ายอ้าวลงไปเลย
โอ้มันพระเอกยังมี
แล้วให้ทุกอย่างเข้าไป
เออ
ใจอ้ายเลยเจ็บอีหลี
เศร้าบัดนี้
ก้มหน้ามองดิน กลืนกินน้ำตาแพ้พ่าย อย่าหาเข็มเย็บหัวใจเพื่อมีใครทำหล่นตรงนี
นี่
้
อืม
เพียงเดินตากฝนเพื่ออำพรางน้ำตาที่มีเป็นอย่างคนหน้าตาดีอย่างน้องนี้ทำไมใจร้าย
ได้
โอ้โอ้โอ้โอ
อัน
้ยใจ
ละม่วนแล้วเราสิได้กินหมกปลาซิวมื้อนี้
อ้ายสิขาด เห็นชัด
เออ
เออ
ขนาด
เอาโลเป็นตะหยาน
ยิ้มให้โพ
อืม
หน้าไผ
มุกบักใหญ่พี่น้อง
เพิ่งมักสาวเป็นก็ถูกเกณฑ์เข้ากองซ้ำใจ
เออ
จะเข้มบ่จักดอกบ่จัก
แต่ผมล้างสวยอำพายน้ำตายังไหลคือเก่า
เอาเดา
อายบ่เคยเรียนวิชาอกหักกษา ก็เลยไร้ความสามารถรับมือกับคำว่าเหงา บ่เป็นอันกินอันนอน ย้อนใจอายมัวแต่เศร้า คิดเห็นคำคิดหอดเบาๆพัดโดนหัวใจก็เจ็บเกินทนโอ้ยคือร้องเพลงวัยรุ่นแท้เนาะบัด
อืมอันนี้มีแนวกินครับพี่น้องว่าซั่น มีปิ้งปลาอืมบ่ได้ปิ้งดอกเผา
ปลาเผาปลาเผา
จีเลยแล้ว
เออโอ้แซ่บอร่อย
เออแล้วก็ แกงหน่อไม้ครับต้มหน่อไม้ ข้าวเหนียว อ่ามาเด้อกินข้าวน้ำกันครับผม
ใส่ละแก้ว
ข้าวปลาข้าวปลา
กินข้าวด้วยกันครับ
อืม
อีกหน่อยเดินมาถึง
อันนี้อูปลาครับพี่น้องมามา
หมกปลาหมกปลา
หมกปลา
โอ้
ซิ่ว
อ่ะ
บักหน้าต้องดูหี่เด้มันก็เฮ็ดยูทูบ
อาหารอีสานปู่ย่าตายาย
อืม
เป็นบ้านเป็นเมืองมากอร่อย มื้อนี้มาหน้าหา อ้ายเพื่อนน้องชายเพื่อนก็ได้ กินข้าวอยู่เถียงนา บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ฝน ฝนตกแห้งได้ปลาได้ปลาซิวได้ปลาคอปลาดุกปลาเค็งปิ่งแล้วเว้ยจี
ทางนี้ครับ
อืมเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย
สุดเท่านั้น
กินข้าวอยู่ทงหน้า
เฮ้ยนี่ไงมันเป็นข่าวสาร
อืม
เบิดคำบรรยายว่าติ
อืม
ไหลที่ติโอ้ยปลาเข็ง
อืม แซ่บ
หอนๆเลย
อืมหมกปลาติ๋วก็หอมเนาะ หอมผักขะแยง
คักขนาดเลย
บรรยากาศร่มเย็นสบายครับ
ตอนนอนจะเท่มากด้วยฝน
อืมเศรษฐกิจพอเพียง ที่ออกกะว่า มีอย่างหนังมีที่ทำกิน อย่าไปขายอย่าไปจำนองจำนำ
อืมเอามาให้มากลาง
ยึดตัวพ่อแม่
บอก ใจหนีที่ค่ะ
มันสิกินอยู่บ่
กินมาอยู่เหือนฮะ
อืม อืมอืม
ฝนสิตกพี่น้อง ฝนครึ้มมาแล้วพู้น
เอาจากผู้ยันฮะเอาโทรศัพท์ไปมีร่ม เพื่อได้เฮ็ดคลิปในอนาคต ป้าเวียดเนี่ย
ครับผมสวัสดีครับ